สวัสดีนะคะนักศึกษาทุกคนวันนี้ เราจะมาเรียนกันในรายวิชาระบบปฏิบัติการเบื้องต้น นะคะ เราก็จะไปดูหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง นะคะ หลักการทำงานคอมพิวเตอร์มีอยู่ 4 ข้อ นั่นคือ 1. หน่วยรับข้อมูลหรือว่า input unit นะคะ 2. หน่วยประมวลผลหรือว่า processing unit 3. หน่วยความจำหลัก หรือ main memory นะคะ 4. หน่วยแสดงผลก็คือ output นะหลักการทำงานมีง่ายๆเลย เมื่อมี input ก็ต้องมีการประมวลผลนะคะ การประมวลผลก็คือ processing พอประมวลผลเสร็จ เราก็จะเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก พออยู่ในหน่วยความจำหลักเนี่ย เราก็จะแสดงผลออกมาเป็น output นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นรูปภาพนี่นะ เป็นรูปภาพนะคะ นี่เดี๋ยวคุณจะ นี่ เราจะไปทางนี้ นะคะ ก็คือเราจะมาที่รับข้อมูลก่อน จากนั้นประมวลผล และก็แสดงข้อมูล ทีนี้เนี่ยตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสมมุติว่าการรับข้อมูลเข้าเนี่ย เป็นการกดแป้นพิมพ์ นะคะ คือพิมพ์ไปที่แป้นพิมพ์ พิมพ์ตัวกอไก่ นะคะ ทีนี้หน่วยประมวลผลก็จะประมวลผลข้อมูล เป็นตัวอักษรนะคะ ก็เป็นตัวอักษรเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยหน่วยแสดงข้อมูล สมมติว่าเราพิมพ์ที่แป้นพิมพ์ นะคะ เราพิมพ์ที่แป้นพิมพ์ มันจะแสดงผลออกมาที่หน้าจอนั่นเอง ก็จะเป็นตัวกอไก่แบบนี้นะคะ โอเค สไลด์ต่อไป นะคะ ทีนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ตัวนอก นะหนึ่งก็จะเป็นคีย์บอร์ด นะคะสองก็จะเป็นเมาส์นี่เมาส์แบบนี้ นะคะสามก็คือตัวสแกนเนอร์ ปัจจุบันเนี่ยตัวสแกนเนอร์ก็จะมีรวมมากับเครื่องปริ้นแล้วก็มี นะคะ สี่ปากกาแสง ก็คือปากกาที่เอาไว้ใช้กับคอมนั่นเองนะคะ 5จอภาพแบบสัมผัส 6ไมโครโฟน 7จอยสติ๊ก 8กล้องดิจิตอล นะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูรูปภาพว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะคะ คีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ยเป็นของที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ นี่คือตัวสแกนเนอร์ เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ ตัวสแกนเนอร์เป็นตัวนี้ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นรูปเครื่องปริ้นนะคะ ที่ครูบอกว่าจะมีติดมากับตัวเครื่องปริ้นด้วย นะ นี่จะเป็นปากกาแสงนะคะ หรือ stylus นะ ปากกาแสงก็คือปากกาที่เอาไว้ใช้เขียนบนหน้าจอโทรศัพท์ นะคะอันนี้หน้าจอแบบสัมผัส นี่ไมโครโฟน นะ แต่อย่างเนี้ยครูไม่ได้ใช้ไมโครโฟน แต่ว่าครูใช้สายหูฟัง นะคะ <coughs> อุปกรณ์บันทึกข้อมูลเนี่ยเราเคยเห็นกันบ้างไหม อันนี้ Smart Memory Card อันนี้ XD Picture Card ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ใน กล้องถ่ายรูปนะคะ นี่ตัวนี้ก็ Memory Card เหมือนกัน มีแต่ Memory Card นะ โอเค พวกอุปกรณ์แสดงผลข้อมูล นะ ก็คือจอภาพนะคะ ตัวนี้เรียกว่า output ที่ครูยกตัวอย่างไปว่าถ้าเราพิมพ์ตัวอักษรกอไก่ กอไก่คือ input นะคะ output ก็จะออกมาที่ภาพหน้าจอนั่นเอง ตัวนี้ output ตัวที่2ก็จะออกมาที่เครื่องพิมพ์นะคะ คือเมื่อเราพิมพ์ตัวอักษรอะไรลงไป แล้วเรากด print เนี่ย output ออกมาจะออกมาเป็นกระดาษนะคะ อันนี้การใช้งานคอมพิวเตอร์ การใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวปุ่มเปิด นะคะ อันนี้จะเป็นแบบหน้าจอคอมพิวเตอร์ แบบที่มีตูดนะ อันนี้จะเป็นจอแบนจอ LCD นะคะ ตัวนี้คือสายไฟที่ต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์นั่นเอง ตัวนี้จะต่อเข้ากับปลั๊กไฟ นะคะ ส่วนตัวนี้จะต่อเข้ากับ CPU นะ หรือต่อคือจอภาพใช้ไฟจาก CPU นะคะ ตัวนี้เนี่ย จะต่อกับปลั๊ก ตัวนี้จะต่อกับตัวอุปกรณ์ นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสาย VGA นะคะ เป็นสายที่ ทำให้ภาพเนี่ยแสดงผลออกมานะคะ นะคะอันนี้การใช้ CPU และส่วนประกอบต่างๆของ CPU นะคะ ทีนี้เรามาดูกัน นี่ว่าด้านหลัง CPU เป็นยังไง นะคะ นี่ปลั๊กนี่ไงปลั๊กที่ต่อเข้าหน้าจอ นะคะ ตัวนี้ปลั๊ก power ตัวนี้เนี่ยสายเนี่ยจะเป็นสายที่ต่อ เข้ากับ สายไฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัว power เนี่ย ต่อเข้ากับสายไฟ นะตัวนี้จะเป็นพัดลม อันนี้สีม่วง จะเป็นคีย์บอร์ด สีเขียวจะเป็นเมาส์นะคะ นี่ก็ช่องสายต่อ อะไรแหละ USB ใช่ไหมใช่แหละ USB นะคะนี่จอภาพนี่ไงสาย VGA อ่ะสาย VGA ที่ครูพูดเมื่อกี้นี้นะคะจะต่อจากช่องนี้ ไปสู่ อีกช่องหนึ่งของตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นช่องสีฟ้าน้ำเงินเหมือนกัน นะคะตัวนี้การ์ดเสียงสี เขียวคือหูฟังสีแดงคือไมค์ นะคะ ข้อควรระวังเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ นะคะข้อควรระวัง 1. วิธีปิดเครื่องอย่างถูกวิธี ปิดเครื่องอย่างถูกวิธีเนี่ยก็คือกด Start และก็ Shutdown นะคะถ้าเราเป็นไปปิดที่สวิตช์โดยตรงเนี่ยจะทำให้การทำงานเนี่ยมันหยุดกระทันหัน นะคะอาจจะเกิดข้อเสียขึ้นมาได้ นะคะ แน่นอนถ้าเครื่องแฮงบ่อยๆให้เรากด Ctrl Alternate Delete นะคะ แล้วก็ End Task นะคะเพื่อที่จะปิดโปรแกรมที่มันค้างไป นะแล้วก็ ห้องอย่าให้อากาศร้อนมากและชื้นมาก นะคะถ้าชื้นมากเนี่ยจะเกิดการ ขึ้นสนิมได้ นะ โอเควันนี้ครูจบ สไลด์บทที่2ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าสั่งงานยังไงเดี๋ยวครูจะพิมพ์บอกไปในกลุ่มไลน์ นะคะโอเคค่ะ